4 สิ่งที่ต้องทำเมื่อต้องการดูแลสะเก็ดเงินนะครับตามแนวทางสมดุลสะเก็ดเงินต้องทำ4สิ่งนี้ก่อนเลยนะครับเมื่อเข้ามานะครับสวัสดีครับผมอิดกลุ่มสมดุลสะเก็ดเงินนะครับหลายๆคนนะครับที่เป็นมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในกลุ่มนะครับไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นดูแลตัวเองยังไงหรือรักษาตัวเองยังไงนะครับวันนี้นะครับผมจะมาบอก4ข้อหลักๆนะครับที่ต้องเริ่มทำก่อนเลยนะครับเป็นหลักปัจจัยสำคัญนะครับข้อย่อยๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับไปหาดูตามข้อมูลในกลุ่มได้นะครับวันนี้จะมาบอกแค่4ข้อใหญ่ๆนะครับที่ต้องเริ่มทำนะครับแล้วอาการจะดีขึ้นนะครับ1เลยนะครับเราต้องควบคุมอาหารก่อนนะครับหรืองดอาหารก่อโรคนะครับซึ่งภายในกลุ่มเนี่ยนะครับวิธีการดูแลเรื่องอาหารเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับที่อื่นซะทีเดียวนะครับหลายๆที่เนี่ยจะเน้นแค่ว่างดของแสลงงดของหมักของดองงดอาหารทะเลอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเป็นแนวทางที่อื่นเนี่ยนะครับแต่ว่าภายในกลุ่มของเราเนี่ยจะมี4อาหารก่อโรคใหญ่ๆนะครับที่ต้องเลิกเด็ดขาดนะครับหรือว่าเปลี่ยนวิธีการเด็ดขาดนะครับนั่นก็คือ1เลยนะครับนมวัวครับอันนี้เป็นสิ่งหลักนะครับที่เราพยายามบอกนะครับหรือใครที่อยู่ภายในกลุ่มอยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้ข้อมูลตรงนี้นะครับก็คือนมวัวนะครับต้องเลิกดื่มหรือเลิกกินไปเลยนะครับผลิตภัณฑ์ที่มาจากนมวัวนะครับทุกชนิดนะครับต้องเลิกกินไปเลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครที่ให้นมบุตรอยู่นะครับอันนี้อนุโลมให้นะครับสามารถเปลี่ยนเป็นนมอย่างอื่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นนมถั่วต่างๆนะครับนมถั่วพิจาชิโอถั่วอัลมอนด์นะครับหรือนมถั่วขาวนะครับหรือเป็นนมแพะนมแกะหรือนมควายก็ได้นะครับแต่ทางที่ดีควรเลิกนมวัวไปก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่เป็นสะเก็ดเงินนะครับแล้วไม่ต้องให้นมบุตรนะครับเป็นคนที่เป็นสะเก็ดเงินแล้วมีอาการอยู่เนี่ยทางที่ดีนมนะครับทุกชนิดก็ควรหยุดพักหรือเลิกไปก่อนนะครับอาหาร4อย่างนะครับอย่างที่2นะครับก็คือกลูเตนนะครับหรือว่าตัวที่มาจากแป้งสาลีนะครับแป้งสาลีคืออะไรนะครับก็คือขนมปังเบเกอรี่ทุกชนิดครับแล้วกลูเตนก็จะอยู่ในรูปแบบซอสถั่วเหลืองนะครับหรือว่าซอสปรุงรสต่างๆนะครับหอยนางรมนะครับอันนี้ก็จะมีกลูเตนด้วยนะครับทางที่ดีควรเลิกนะครับซอสปรุงรสต่างๆแล้วก็ต้องเลิกขนมปังเบเกอรี่ทุกชนิดด้วยนะครับอันนี้จะมีกลูเตนอยู่ทำให้เกิดเป็นสะเก็ดเงินได้นะครับในหมวดของอาหารอย่างที่3นะครับก็คือความหวานหรือน้ำตาลนะครับสรุปง่ายๆเลยนะครับก็คืออะไรที่เป็นน้ำหวานนะครับเครื่องดื่มที่เป็นน้ำหวานทุกชนิดนะครับ เลิกไปก่อนเลยนะครับดื่มแต่น้ำเปล่าอย่างเดียวนะครับพยายามอย่าหาน้ำอะไรมาทดแทน ดื่มแค่น้ำเปล่าเท่านั้นนะครับย้ำน้ำเปล่าเท่านั้นนะครับแล้วของหวานจัดๆต่างๆนะครับก็ควรหยุดพักหรือเลิกไปก่อนนะครับในช่วงนี้ที่เป็นสะเก็ดเงินนะครับอย่างที่4เลยนะครับก็คือไขมันปีศาจนะครับหรือไขมันพืชที่เรากินกันอยู่ในทุกๆวันนะครับทางที่ดีเนี่ยน้ำมันที่เราประกอบอาหารเปลี่ยนเป็นน้ำมันมะพร้าวนะครับ หรือน้ำมันหมู น้ำมันวัวเท่านั้นนะครับ ใช้ในการประกอบอาหารนะครับ ส่วนไขมันอีกอย่างหนึ่งที่เราห้ามเลยก็คือตระกูล 3 in 1 ทุกชนิดนะครับ หรือว่าเครื่องดื่มแบบฉีกซองชงได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่จะมีไขมันทรานอยู่นะครับ ทางที่ดีควรเลิกกินอาหาร หรือว่าเครื่องดื่มที่ 3 in 1 พวกนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนยเทียมเนยขาวหรือเนยอะไรก็แล้วแต่ทางที่ดีก็ควรหยุดและเลิกไปด้วยนะครับในช่วงนี้นะครับ ต่อมานะครับอย่างที่2นะครับเมื่อเราเข้ามาในกลุ่มแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะทำเลยก็คือการดีท็อกนะครับไม่ว่าอาการคุณจะเป็นยังไงหรือเป็นแบบไหนนะครับไม่มั่นใจยังไงเนี่ยทางที่ดีควรทำดีท็อกไว้ก่อนนะครับดีท็อกสวนล้างลำไส้นะครับดีท็อกลำไส้แบบสวนล้างนะครับก็คือการใช้น้ำตรีผลานะครับหรือน้ำเอนไซม์บวกอินูลินเนี่ยนะครับเป็นการสวนล้างลำไส้นะครับตัวนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับทุกคนที่มีอาการภูมิแพ้นะครับหรือว่าเป็นผื่นแพ้เนี่ย ควรที่จะเริ่มทำนะครับข้อมูลต่างๆนะครับสามารถดูในกลุ่มได้นะครับเรื่องการดีท็อกลำไส้ด้วยน้ำตรีผลาเนี่ยอันนี้ง่ายนิดเดียวครับลองดูข้อมูลในกลุ่มได้นะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะเปิดใจเริ่มทำกันนะครับอย่างที่3นะครับที่ควรจะทำนะครับก็คือการทำ Intermitent Fasting นะครับหรือว่าถ้าเกิดเราไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับหรือว่าอดอาหารเนี่ยหรือการทำ Intermitent Fasting เนี่ยมันยากเกินไปเนี่ยทางที่ดีควรเริ่มต้นจากการหยุดกินอาหารในตอนกลางคืนครับมื้อสุดท้ายเนี่ยเราควรจะกินอยู่ที่ช่วงประมาณ 4-5 โมงเย็นแค่นั้นนะครับหลังจาก 5 โมงเย็นไปเนี่ยอย่ากินอะไรเลยนะครับกินได้แต่น้ำเปล่าอย่างเดียวหรือดื่มได้แต่น้ำเปล่าอย่างเดียวนะครับเพื่อที่จะให้ร่างกายเนี่ยได้พักผ่อนหรือว่าเคลียร์ร่างกายได้อย่างเต็มที่นะครับให้ระบบการย่อยเนี่ยเป็นปกตินะครับหลังจากพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยก็ควรจะหยุดพักไม่ควรกินอะไรนะครับเข้าไปนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับที่หลายๆคนมองข้ามและยังไม่ได้ทำกันนะครับและอย่างสุดท้ายนะครับที่ทุกคนนะครับควรจะเริ่มทำกันได้แล้วนะครับก็คือเลิกสิ่งที่บ่อนทำลายร่างกายตัวเองครับสิ่งที่บ่อนทำลายร่างกายคืออะไรนะครับปัญหาเลยนะครับหลายๆคนเมื่อเข้ามาในกลุ่มเนี่ยนะครับจะบอกว่าใช้ตัวนู้นก็ไม่ดีใช้ตัวนี้ก็ไม่หายนะครับคุมอาหารก็แล้วไอ้นู่นไอ้นี่นั่นก็แล้วก็ไม่ดีขึ้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่บ่อนทำลายร่างกายตัวเองเนี่ยหลายๆคนยังไม่เลิกครับก็คือเบียร์หรือเหล้านะครับหรือแอลกอฮอล์ไวน์อะไรก็แล้วแต่นะครับของมึนเมาทุกรูปแบบนะครับหรือว่าบุหรี่นะครับยาเส้นยาสูบนะครับพวกนี้มีผลหมดนะครับเพราะปอดของเราเนี่ยมีความสำคัญในการฟอกเลือดนะครับและส่งผลต่อผิวหนังนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆส่วนเหล้าเบียร์ไวน์พวกนี้จะจัดอยู่ในหมวดของหมักของดองหรือสิ่งที่ทำให้ภูมิคุ้มกันเราตกอยู่แล้วนะครับทางที่ดีพวกนี้ควรหยุดและเลิกนะครับเลิกในที่นี้หมายถึงเลิกในระยะเวลาที่ยาวนานมากพอนะครับทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับที่หลายๆคนยังทำกันอยู่นะครับอาการเนี่ยมันก็เลยยังไม่ดีขึ้นนะครับ รายละเอียดลึกๆต่างๆนะครับ นอกจาก 4 ข้อนะครับที่ผมบอกไปเนี่ยยังมีอยู่อีกนะครับ แต่ว่า 4 ข้อนี้ถ้าเกิดทำได้เนี่ยอาการเชื่อว่าจะต้องดีขึ้นนะครับ ไม่ลุกลามเพิ่มมากขึ้นแน่นอนครับ ถ้าเกิดทำ4ข้อนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอยากให้หายสนิท หรือว่ารู้เคล็ดลับในการดูแลตัวเองต่างๆเนี่ยสามารถเข้ามาในกลุ่มความรู้สะเก็ดเงินโดยคุณรุจสมดุลสะเก็ดเงินได้นะครับ รายละเอียดต่างๆ สามารถดูได้ภายในกลุ่มเลยนะครับ เข้าไปส่วนของแนะนำนะครับ หรือว่าเสิร์ชหาข้อมูลในกลุ่มได้นะครับ ใครที่ดูผ่าน YouTube นะครับ หรือช่องทาง Facebook Fanpage เพจ CIGO นะครับ จะรบกวนให้กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้รับข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสะเก็ดเงินนะครับ แบบต่อเนื่องนะครับในทุกๆวันนะครับ สมดุลสะเก็ดเงินจะเป็นกลุ่มที่ทำให้คุณหายจากสะเก็ดเงินได้แบบยั่งยืนครับ